เข้ากันมา300 บาท นี่คือจากเข้ากัน ก็คนนี้เปิดเงินคน ปิงปอง
ใช่ใช่
ประมาณนี้นะ น่าจะเกิดประมาณลูกหมัดนะ ประมาณยังไงก็ต้องเอามาดูเอามาเป็นเรื่องนะมาที่เก็บไว้
แกขี่ผ่านมาเรื่อยๆ
ชี้เลยลุงชี้หน่อย
โอเคไหมโอเคไหม วิ่งมาหยิบแล้วก็เอาไปส่งคืนแก
เดินไปทางไหน
ไป รถแกเลยไปจอดตรงสะพานอ่ะ
เดินลงเดินไป เดินไปทางไหน ลงเดินตามไปทางไหนครับ
นี่แหละตามนี่แหละลุงเก็บตังค์แล้วลุงก็เดินมานี่แหละ
อ๋อ
มันจะขัดกันนะเด็ก ประมาณ รถกาแฟอ่ะมีรถกาแฟอยู่นะ
อ่าฮะ อ๋อ
ประมาณนี้
ก็เรียกผังรถกาแฟเนาะ
ครับครับเพราะว่ากาแฟก็เป็นพวกกันกาแฟก็เห็น อ๋อวันนั้น มันมีป้าแกนั่งมอไซค์รับจ้างมาแล้วก็แกทำตังหล่น ประมาณแถวแถวริมฟุตบาทอ่ะ แล้วเผอิญเราเห็นพอดี ก็เลยเรียกแกแล้วก็วิ่งไปเก็บตังค์ที่หล่นมาแล้วก็เอาไปคืนแก ก็ โดยประมาณนี้แหละ
แล้วรู้สึกยังไงครับ รู้สึกยังไงที่เจ้าของให้สินน้ำใจ100 บาท
ก็โอเคก็ไม่ได้รู้สึกอะไรตอนนั้นก็ ถือว่า แกมีน้ำใจก็โอเคอยู่ไม่เป็นไร100ก็ไม่ได้ว่าแก น้อยมากก็อย่างน้อยก็ได้กินกาแฟมันไม่ใช่ อะไรมากมายเพราะว่าเราเก็บแล้วก็
และหลังจากมีกระแสโซเชียล ได้รับรางวัลอะไรบ้างไหมครับ
ยังครับยังไม่มี ใคร อะไรมาแต่ยังไม่มีรางวัล
ให้ฝากถึงประชาชนให้ความดี ไม่เก็บของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองอะครับ ให้ฝากถึงหน่อย
ครับก็ ยุคนี้มันก็ พูด แต่พูดถึงถ้าเราทำได้มันก็ดีแต่ว่าเห็นแบบ มันก็ไม่ใช่ของเราอ่ะเราเอามาบางทีเราอาจจะเสี่ยงโดนตำรวจจับเพราะว่าเขาสืบไปสืบมาก็ ถ้าเราคืนไปแล้วเราก็สบายใจไงมันก็โล่ง ได้ไม่ได้ก็ มันไม่ใช่ไอ้นี่หรอกเพราะว่าเราทำไปแล้วก็ไม่ได้หวังผลอะไรเพราะเหตุมันเกิดปุ๊บเราก็บอกแกปั๊บอะไรเงี้ย
แล้วเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยไหม
เราเห็นคาตา ฮะ
เจอเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยเจอ แต่ก่อนนี้ก็มีพี่ๆเขามาถามหากระเป๋าตังค์หล่นแถวนี้แต่ว่ามันก็เราไม่ได้เจอมันก็ อันนี้เราเจอคาตามันก็เลยแบบ คืนเขา
ก็ ต่อไปนี้ก็จะทำความดีต่อไป
ใช่ใช่ครับเหมือนเดิมครับ
เจออะไรก็จะคือเจ้าของ
ยังไง ใช่ใช่ยัง
แล้วเจอเจ้าของอะเนาะ
ครับผม มันก็ ถึงเราจะไม่มีตังค์ อาจจะแค่ขับวินแต่ว่ามันก็พออยู่ได้ก็พอเลี้ยงดูตัวเองได้แบบ ไม่ถึงขนาดต้องไป ไอ้นี่เขา